มาครับวันนี้เรามาเอาใจสายลุย กับท่านใดที่กำลังมองหากระบะ Isuzu D-Max Auto โฟร์ Wheel สี่ ประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดของกระบะ Isuzu D-Max นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของเดียว สีสวยมาก ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้น ระบบเป็นเกียร์ออโต้สามารถปรับขับเคลื่อน สอง ล้อ สี่ ล้อได้นะครับ จอรองรับ Apple CarPlay Google CarPlay มี คู่มือ book service กุญแจสำรองคันนี้มีครบเบาะแถวหลังครับ มีแอร์ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบคันครับ คันนี้มีกล้องครบนะครับ สีเดิมทุกชิ้น ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า จะบอกว่าคันนี้เจ้าของเข้าศูนย์เป๊ะมาก มีเช็คระยะทุกระยะเลยคันนี้ เข้าเช็คศูนย์ล่าสุดมีครบเลยคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสวยสภาพดี เอาไว้ลุยเลยนะครับคันนี้พร้อมเดินทาง ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่จากราคาเดิม เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ เราทำโปรอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ